อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ศรัทธาชนสัญจรเป็นการเดินทางของมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าพร้อมทั้ง YATEEM TV ทั้งคณะทำงานของเรานะครับ วันนี้เราได้เดินทางมาถึง จังหวัดสตูลนะเป็นบ้านเอมิเรตนะครับซึ่งองค์กรภาคีเครือข่ายของเขาก็จะมี สหกรณ์อิบนุอัลฟนะครับบ้านเอมิเรตและพร้อมทั้งโรงเรียนต่างๆในเครือนะครับ นำคณะบริหารโดยท่านบบ อับดุลลอฮ์อายูบีฮาเกมนะครับท่านได้ประสานกับมูลที่ศรัทธาชนมา เป็น 10 ปีแล้วครับกับการที่เรามอบทุนการศึกษารายเดือนให้กับ เด็กกำพร้าที่บ้านเอมิเรตนี้ประมาณ 5 ทุนด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้คัดสรรเด็กที่มีคุณภาพ ตามลำดับนะครับ บ้านเอมิเรตถือเป็นบ้านสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าที่ดูแลเด็กกำพร้ามานานมีประสบการณ์แม้แต่บ้านไทยรักของเราก็ ยังต้องมาดูงานที่นี่ กับองค์กรภาคีเครือข่ายของบ้านเอมิเรตได้เกื้อหนุนได้ดูแลเด็กกำพร้ากันมานานนะครับได้มีสหกรณ์อิบนุอัลฟ มา ดูแลกันนะครับการทำงานเพื่อเด็กกำพร้าในการสงเคราะห์ ให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กกำพร้าที่นี่
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ในส่วนของบ้านอิมิเรตนี้ตอนนี้ตั้งแต่ เริ่มต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 20 ปีนะ เพราะว่า เราเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ปลายปีพ.ศ. 2542 แต่เราก็มาเปิดหลังจากที่เราสร้างอาคาร เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2543 จาก 42 มากระทั่งถึงปัจจุบันก็ 20 ปีนะ 20 ปีแล้วโดยประมาณ 20 ปี ครับก็เดิมทีนี้อุสตาดนี้ ก็มีทีมงานมีคณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะที่ เรียนจบมาจากต่างประเทศเนี่ยนะเพราะว่าอุสตาดก็เรียนจบจากซาอุมาแล้วกลับมาบ้านเกิดก็มีชมรมนักศึกษาต่างประเทศ และก็คิดหลายๆเรื่องที่จะหาทางออกให้กับสังคม อย่างเช่นอุสตาดมีหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย หรืออุสตาดและคณะนี้ ได้มาคิดวิเคราะห์และก็หาทางออกด้วยการตั้งสหกรณ์อิสลามขึ้นมา นี่เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเกี่ยวกับเรื่องของมุอามาลาต
อันชื่อสหกรณ์อะไร
สหกรณ์อิสลามอิบนุออฟจำกัด
สหกรณ์อิสลามอิบนุเอาฟ จำกัด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายอุมัรอาเกม ในนามของประธานคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์อิสลามอิบนุจำกัด ก็เดี๋ยวต้อง ขอเล่าเรื่องของที่มาที่ไปของสหกรณ์อิสลามอิบนุจำกัดนะครับ สหกรณ์อิสลามอิบนุจำกัดได้ ริเริ่มดำเนินการก่อตั้งนะครับตั้งแต่ปี 2536 นะครับในเดือนตุลาคม 2536 ซึ่งในช่วงเริ่มแรกเนี่ยก็มี สมาชิก ที่เห็นด้วยในการ ดำเนินธุรกรรมแบบปลอดดอกเบี้ยซึ่งในขณะนั้นในสังคมก็ยังเต็มไปด้วยระบบดอกเบี้ย แล้วก็มีสมาชิกประมาณ 212 คนเข้ามาเห็นด้วย แล้วก็เริ่ม ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ มุรอบะฮะห์ในหลักการมุรอบะฮะห์ก็ซื้อมาขายไปนะครับโดยบวกกำไรจากสินค้า แล้วก็เติบโตมาจนถึงวันนี้ก็ 26 ปีนะครับวันนั้นเนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจของคน 200 กว่าคนเนี่ย ทำให้ความบารอกะห์ตรงนั้นได้สืบต่อมาจนคนรุ่นหลังจนจบวันนี้ก็ 26 ปี วันนี้เรามีสมาชิกที่เห็นด้วยกับระบบ การเงินอิสลามซึ่งเราใช้ รูปแบบของ Product หลายๆ Product เป็นผลิตภัณฑ์เช่นว่ามุรอบะฮะห์ เช่นว่า มุชารอกะห์ เช่นว่า เรื่องของมุดรอบะห์เนี่ย ก็มีคนเห็นด้วย พอสมควรในขณะนี้ประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับที่เห็นด้วยกับระบบนี้ แล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกมีส่วนร่วมในการฝากในการทำธุรกรรม ในการขอสินเชื่อหรือในการอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ในขณะนี้เงินของพี่น้องสมาชิกที่ นำมาฝากไว้กับสหกรณ์นี้ นะครับก็เป็นจำนวนเงินมากพอสมควรนะครับ เรามีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ 700-800 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีสินทรัพย์ ในการบริหารจัดการเรื่องนี้นี่ประมาณ 1,800 กว่าล้านบาทนะครับคือในส่วนของบ้านเด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตนี่ ก็ตั้งแต่ต้นนะครับที่สหกรณ์ตั้งก่อนสหกรณ์ที่ตั้งก่อนบ้านเด็กกำพร้า แล้วก็เป็นภารกิจหนึ่งของ พี่น้อง ในส่วนของการสนับสนุน บ้านเด็กกำพร้าอิมิเรตนะครับจากซะกาตที่เราได้จากการปันผลให้กับสมาชิกกลับไปแล้วแล้วก็มีส่วนที่เป็นซะกาต ที่จะต้องนำมาจัดสรรแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะนำมาจัดสรรให้กับลูกๆเด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตอันนี้เป็นสิ่งที่ทางสหกรณ์ ได้ทำเป็นประจำทุกปี แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ support ในด้านอื่นๆนะครับด้านความสะดวกทางกายภาพ และก็เรื่องอื่นๆก็ถือว่าเป็น หนึ่งในภารกิจสำคัญที่ต้องดูแล ที่นี่นะครับโดยความบรากาตตรงนี้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นเรื่อง ของสหกรณ์ที่ได้เจริญเติบโตมาถึงวันนี้ด้วยนะครับ
มีเพื่อนคนหนึ่งที่ปัตตานีนะก็คือ ประธานมูลนิธิฮีลานเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคมของปัตตานีเนี่ย
ครับ
นะอาจารย์ไฟซ้อนขอเอ่ยนาม อาจารย์ไฟซ้อนนี่จะรู้จักกับ นะผู้จัดการสายการบินเอมิเรตที่กรุงเทพคือคุณสุนทรสุรีนะอัลมาร์โฮมสุนทรสุรี
ครับ ตอนนั้นอาจารย์ไฟซ้อนสามแอร์หรือเปล่าสาม
ไฟซ้อนสามแม่ใช่อาจารย์ไฟซ้อนสามแม่
ครับ
ท่านรู้จัก กับผมโดยส่วนตัว เพ <coughs> ราะว่าเรียนที่ริยาดด้วยกัน
ครับ
ครับ เลย พอดีในช่วงนั้น อาจารย์ไฟซ้อนก็ทำงานที่มูลนิธิอยู่
อืม
อาจารย์ไฟซ้อนเขาก็ทำงานมีที่แล้วก็มีส่วนรู้จักกับ คนจากอิมิเรตหรือสถานทูตอิมิเรตเขาก็คง <coughs> จะเข้าออกอะไรรู้จักกับคนในสถานทูตอิมิเรต แต่ประจวบเหมาะกับพี่น้องอัลมารฮูมสุนทรสุรีก็เป็นผู้จัดการ สายการบินเอมิเรตแอร์ไลน์ก็เป็นอาจจะมองเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะรู้จักกันเป็นเรื่องเดียวกันหมด คือที่จริงเดิมทีก็ จุดประเด็นแรก เรื่องของการเกิดบ้านตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์ได้ตักดีรไอ้ มีโครงการของอาจารย์คุณสุนทรสุรีเนี่ย <coughs> นะ แกบอกว่าแกมีงบก้อนหนึ่งจาก <coughs> เงินที่เขาสะสมที่ บนเครื่องบินเงินก้อนนี้คือนี่คือที่มาแรกเลยนะ แกก็เสนอมาอาจารย์ไฟศรว่า อยากจะสร้าง <coughs> บ้านกำพร้าลักษณะนี้ในประเทศไทย
เรา นี่คือใครกัน ลูกของใคร บ้านอยู่ไหน ใครใครต่างเรียกเราว่า เจ้าเด็กกำพร้า พ่อไม่มี ชีวิตเรามีสับสน ขาดคนมาดูแล เส้นทางชีวิตพลันแพ้เมื่อเราขาดพ่อขาดผู้นำ แม่แม่ที่รักยังมีแต่ตัวเรานี้สุดแสนรื่นขม แม่กอดเราอย่างระทมเมื่อพ่อที่รักสิ้นลมหายใจ จากนี้เราคงอับจน หมดสิ้นหมดทางมืดมนเส้นทางชีวิต ใครจะดูแล วันนี้แสงเรืองรองจะจ้าเป็นทางไปหน้าสดใส เกิดจากลิขิตของใครนำทางเราให้อยู่บ้านนี้นะ บ้านนี้จะแรงศรัทธา บ้านนี้จะเพื่อความดีก็จดจำไว้ แม้เราจากไป พ่อแม่พี่น้องมากมายได้กายมาเยี่ยมเป็นกำลังใจ แม้พ่อแม่พี่กลับไปใจลูกที่นี้ก็ยังโหยหา เวียนกลับมาเยี่ยมอีกคราหวังว่าคงมีเวลาจะจำเธอนะ มีลูกเหมือนกัน จากนี้เราคงได้เรียนไม่เพียงศึกษาอย่างคนอื่นเขา ตั้งใจกันเถิดเพื่อนเอ๋ยใครๆก็รักพวกเราทุกคน ทั้งนี้ก็คือกำลัง คือพลังให้แก่สังคมเด็กน้อยวันนี้ คนดีทุกคน
สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ก็ชื่อฮัสนาวาหลงนะคะ ก็ตำแหน่งแม่บุญธรรมของน้องๆเด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตนะคะ ก็สำหรับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตนะคะ ก็เป็นสถานสงเคราะห์ที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะ เด็กกำพร้าเพศหญิง อายุระหว่าง 6 ถึง 18 ปีนะคะ ซึ่งบ้านเอมิเรตนี้ก็เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 นะคะ ซึ่งนี่ก็ จะเข้าสู่ 20 ปีนะคะ ในปี 63 นี้นะคะ ก็เด็กก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นเหมือนบ้าน ก็คือในช่วงเวลาปกติน้องๆก็ไปโรงเรียนนะคะ โดยมีรถรับส่งนะคะ เช้าส่งแล้วก็ตอนเย็นก็ไปรับนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เด็กก็ใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนนะคะ พอกลับมาถึงเราก็มีกิจกรรมนะคะ ให้น้องๆทำนะคะ ถ้าเกิดว่าวันที่ไปโรงเรียนก็มีการทำการบ้าน การอ่านกุรอานนะคะ แล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ บางครั้งเราก็มีโครงการเกี่ยวกับการฝึกฝนทางด้านอาชีพด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดบางครั้งเราก็ได้ขอโครงการจากหน่วยงานต่างๆนะคะ เช่นการทำขนมนะคะ การทำของอุปกรณ์พวก อะไรพวกพวงกุญแจอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ามีช่วงงานต่างๆ เราก็จะพาน้องๆออกร้านนะคะ เพื่อที่จะได้มีรายได้นะคะ ตรงนี้ ก็ สำหรับกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเด็กก็ไปโรงเรียน เวลาว่างตอนอยู่ที่บ้านก็กลับมาเด็กก็จะต้อง ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ โดยที่จะให้รุ่นพี่นะคะ เป็นคนดูแลรุ่นน้องนะคะ เพราะว่าบุคลากรในการดูแลน้องๆมีน้อยนะคะ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นครูพี่เลี้ยงนะคะ3 คนแต่ว่าเป็นจิตอาสา2 คนจิตอาสานี่ก็คือเวลาจันทร์ถึงศุกร์เวลาปกติเขาก็ไปทำงานแล้วก็กลับมานอนค้างก็มาช่วยสอนอัลกุรอานนะคะส่วนกนา กับบังก็มาช่วยดูแล เรื่องทั่วๆไปนะคะ เพราะว่า คนที่ค้างกับเด็กก็คือครูพี่เลี้ยงนะคะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะคะก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงเรียนเป็นส่วนใหญ่นะคะ น้องๆก็ใช้ชีวิตที่โรงเรียนกลับมาที่นี่ก็มีแม่ครัวช่วยทำกับข้าวนะคะ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอิมิเรตก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ปัญหาอุปสรรคบาง ก็มีนะเช่นอาทิเช่นว่าการที่จะไปขอเด็กเข้ามาอยู่ในศูนย์ก็มันเป็นเรื่องไม่ง่ายเพราะบางคน มันหลากหลายบางคนอยากจะมาเพราะครบเงื่อนไขเป็นกำพร้าจริงๆ
ครับ
บางคนไม่อยากจะมาอยู่เด็กไม่อยากอยู่
อืม
นะ บางคนพ่อแม่ไม่คุณแม่ไม่อยากให้มาอยู่ที่นี่ นะจนกระทั่งในช่วงนั้นเราก็รับเด็กเปิดโอเพ่นให้กับลูกๆต่างศาสนิกเข้ามาด้วย
อืมครับ
มีลูกต่างศาสนิกเข้ามาด้วย มีเด็กต่างศาสนิกเข้ามา กระทั่งถึงบัดนี้ตอนนี้ก็ยังเปิด
ก็ยังรับอยู่
ให้ยังรับอยู่ครับพี่น้องต่างศาสนิกนะพี่น้องนะทั้งพุทธคริสต์เราเปิดไปเป็นที่เชิงธรรมชาตินะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรากีดกั้นพี่น้องต่างศาสนิก
อืม
แต่พี่น้องต่างศาสนิกบางคน เข้ามาแล้วแบบว่า พอมาลูกพอเข้ามาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่บรรยากาศในที่นี่ก็มีการทำละหมาดมีการอ่านกุรอาน
ครับ
นะเลยผู้ปกครองบางคนก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยอะไรลักษณะนั้นบางคนนะไม่ใช่ทุกคน นะ คือผมเองก็พยายามพูด สื่อให้ทางหน่วยงานราชการก็ได้รับทราบเรื่องนี้ด้วยว่าเราเปิดโอเพ่น เราไม่กีดกันในเรื่องของศาสนาพระศาสนา และแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็ต้องยอมรับว่าพอมาอยู่ที่นี่เราก็จะต้องตัรเบียเด็ก นะให้อยู่ใน คุณธรรมจริยธรรมในทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรอบข่ายของศาสนาอิสลาม ช่วงแรกเนี่ยเราก็ได้รับเงินจากสถานทูตเอมิเรตประจำประเทศไทยถือว่าไม่มีปัญหาในช่วงนั้นแต่ว่า ก็ติด การที่เราได้รับเงินจากสถานทูตอาหรับเอมิเรตเนี่ย ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของการโอนเงินเข้ามาในช่วง5 ปีแรกเรื่องของการโอนเงินเข้ามา1 2การสร้างมาตรฐานที่ทางสถานทูตต้องการ
ครับ
เราอาจจะสร้างความมาตรฐานไม่ได้ตามที่เขาต้องการ บางทีก็เป็นช่องว่างเป็นอุปสรรคนิดหนึ่งนะเพราะว่า บางทีเราอาจจะยังไม่ได้บริหารแบบมืออาชีพที่ชัวร์จริงๆนะซึ่งนั้นก็ถือว่าเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกหลัง เราได้รับเงินจากสถาน ฮิลาลอาหมัดหรือว่าสภากาชาดของเอมิเรตนี่ประมาณ แค่ปี 50 เราก็จบแค่ปี
อืม
50 ในส่วนของการช่วยเหลือจากเอมิเรต ในช่วงนั้นพอดีก็มีปัญหา การเมืองอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะแล้วก็ถูกตัดไป หลังจากปี 50 เนี่ยเรายืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง
ครับ
นะคือทางผมและคณะกรรมการบริหารเนี่ย นะจัดการกันเองในการที่จะนะโปรโมทให้พี่น้องได้มาช่วยเหลือเด็กกำพร้าของเรา
อืม
ทั้งประเทศไทยทั้งประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
สรุปก็คือในช่วงแรกในจากปี 51 ไปถึงไปปี 52 ปี 53 54 เนี่ยเรากระท่อนกระแท่น
ครับ
ในช่วงนั้น มีหลายหน่วยงานรวมถึงศรัทธาชนด้วยก็ช่วย นะบางทีอาจจะเป็นช่วยไม่เป็นเงินอาจจะเป็นสิ่งของเป็นนั่นนี่นะ แต่หลังจากนั้นผมและคณะเนี่ยก็ได้มีการวางแผน หาเงินนี่ หลักๆก็คือเราจัดงานปีละ1ครั้ง
ครับ
จัดงาน เราจะจัดงานของเราเป็นประเพณีเลยคือจะจัดในประมาณเดือนต้นปีของทุกปี จนกระทั่งถึงบัดนี้
ครับ
นะ จัดงานเด็กกำพร้านี่อัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องในจังหวัดต่างจังหวัด จนกระทั่งในส่วนกลางกรุงเทพมหานครก็ใครที่รู้เขาก็จะ
มาช่วยกัน
ยื่นมาช่วยกันเลยนะหลายหน่วยงานในกรุงเทพมาช่วยกัน ถ้าพี่น้องท่านใด สนใจหรือว่าจะช่วยเหลือหรือว่าจะมาเยี่ยมเนี่ยโดยตรงกับเจ้าหน้าที่เลยเจ้าหน้าที่เดี๋ยว หลังจากเจ้าหน้าที่ก็จะบอกมาต้อนรับพวกเราสุดท้าย และต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต้องขอขอบคุณทางคณะศรัทธาชน ที่ได้มาเยี่ยม บ้านกำพร้าเอมิเรตของเราในวันนี้และขอให้อัลลอฮฺคุ้มครองการเดินทางของพี่น้องกลับกรุงเทพมหานครและขอให้ทุกคนได้รับความสุข และก็ต้อง นะคิดถึงเรื่องเด็กกำพร้าอยู่ตลอดเวลานะ ดังหะดีษที่นบีว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ท่านได้พระวจนะไว้ว่าอะนะวะกาฟิรุลยะตีมข้าพเจ้ากับผู้ที่ให้ความอนุเคราะห์เด็ก กำพร้านั้นกะฮาตัยนิฟิลญันนะห์ นะอย่างนี้เสมือนอย่างนี้ในสวรรค์ก็แปลว่าอยู่ใกล้กับชิดกับท่านนบีเอาคำมาก่อนครับสำหรับบาบอก็คงจะนะพบปะพูดคุยกับพวกเราไว้เพียงแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับและท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของเด็กกำพร้าบ้านเอมิเรตพร้อมทั้งสหกรณ์อิบนุอัลฟสถาบันการศึกษาโรงเรียนในกลุ่ม ของบ้านเอมิเรตแห่งนี้ถือเป็นความดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จังหวัดสตูลแห่งนี้ได้ดำเนินการ แล้วก็ผมเชื่อว่าสหกรณ์อิบนุอัลฟ ท่าน พี่น้องที่มาใช้บริการถือเป็นสหกรณ์หลัก อีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้ ดำเนินการอย่างมั่นคงและก็ถูกต้องตามหลักการนะครับ วันนี้ศรัทธาชนสัญจร เวลาหมดลงแล้วครับต้องจากลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าจะกลับมาพบกัน ในรายการนี้นำเรื่องราวดีๆมาสู่พี่น้องผู้ชมรายการ YATEEM TV กันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์